เอ้ยอยู่สาย
เอา บอกกันเป็นกันสักเรื่องกันสิท้ายให้ท้ายให้อีหลีตกมาจาก 500 นั่นไป
แม่อสม ค่ะ แม่อสมจะไปตรวจผู้ชายค่ะ
มันหน่อยโพด500นะ
เสียยังไงนะคะจ้างมาตั้ง300,000แล้วค่ะ หวย เอากับแมนตัวเนาะ
ขอบคุณหลายๆครับ
เนาะเอ้ยเนาะ
ไปแต่
ครับครับผมขอบพระคุณหลายๆครับ ขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณน้ำใจไม่ตรีดีงามของพี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใสวันนี้มาฟังร้องฟังลำกับการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยครับก่อนอื่นสิ่งเดียวของกระผมขอกราบนมัสการ
แต่เนาะแฟนเพิ่นแฟนพวกบอยไปใส่เนาะ ไอ้กอยยังว่าว่าอันเปลี่ยนนาเขายังอายเพิ่นยังมาแต่เขาจะมา
ไปยังพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูเจ้าอาวาสพร้อมทั้งคณะสงฆ์พระเถรานุเถระทุกท่านทุกรูปครับกราบสักการะบูชาองค์หลวงปู่ทาวัดอันศักดิ์สิทธิ์ของพี่ของน้องขอกราบขอบคุณท่านคณะผู้นำชุมชนท่านผู้ใหญ่บ้านท่านพ่อบ้านประธานเมืองท่าน
เบียร์
นายกนะครับพร้อมทั้งบุคคลสำคัญที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานในวันนี้นะครับพี่น้องชาวหนองแวงทาวัดทุกครอบครัวที่เมตตาเราให้โอกาสหมอลำใจเกินร้อยได้กลับมา
เอาก็มายินเนี่ยมันจะมาเลยยังไงออกสิ ก็มันจะมาไม่ได้ไงออก
รับใส่ปีที่ 2ต่อเนื่องครับขอกราบขอบคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ผู้รักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกหน่วยทุกนาย
น้องลา
ที่มีความอบอุ่นกับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำทุกท่านทุกมือครับ
ลูกลาแม่ ลูกลาแม่ขึ้นรอแต่ลูกลาแม่
ลืมบ่ได้คือขอกราบขอบพระคุณอีพ่ออีแม่ผู้เสียสละเวลาหลับเวลานอน
ลูกลาแม่ผู้ใดนอนนี่น้องซื้อวางไหนน้อง
หอบสาดหอบเสื้อหอบผ้าห่มหอบหมอนป้าทาละคนนอนแล้วก็มี
ไอแอนเด้อเธอไอแอนมาบ่
เสียสละเวลามาฟังลองฟังลำในวันนี้ครับด้วยความเคารพศรัทธาความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องทุกท่านนี่คือความจริงใจจากผมบอยสิริชัยของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ
อ๋อแม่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 
ขอเสียงแฟนพันธุ์แท้หมอลำใจเกินร้อยดังๆเลยจ้า โดยเฉพาะพี่น้องน้องแม่งทางวัดนะมาเป็นปีที่2ท่านบอกค่าโควิดก็สิได้มาเป็นปีที่4แล้วในความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูเพิ่นให้โอกาสบอยสิริชัยมานะครับค่าโควิด2 ปีก็ทักมาเรื่อยๆพี่น้องครับคันหมอลำใจเกินร้อยได้มาต่อกัน10 ปีปีที่11สิล่ำฟรีบ่ให้จ่ายจ้าบาทเลยครับ
แม่แล้วเนาะนี่ไม่เป็นล้านแล้วเนาะอาย
มื้อนี้ล่ำฟรีกันได้ไหมครับคณะกรรมการมีพ่อผู้ใหญ่บ้านท่านกรรมการทุกท่านครับมื้อนี้ล่ำฟรีก็ได้แต่ว่าอีก8 ปีนี่เส้นสัญญายาวเด้อ เดินสายรับใส่พี่น้องจากปี 2559 ในรูปแบบลำเรื่องประกอบคุณน้องขอนแก่นจนมาฮอดปีนี้เป็นปีที่ 8 ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากพี่น้องโดยเฉพาะชาวจังหวัดขอนแก่นได้ให้โอกาสและก็ดูแลลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยนะครับให้การให้งานให้ที่ในห้องในว่าพัฒนาวงนะครับเพิ่มเติมเสริมทัพทุกระบบเลยผมบุญผมคุณกระตอบแทนพี่น้องนะครับมาแต่ละปีก็พยายามเปลี่ยนรูปแบบการแสดงในช่วงคอนเสิร์ตหรือลำเรื่องตะกอนนะครับและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามื้อ
อีพ่ออยู่ใส่เนาะ
พี่น้องสิมีความสุขกับการแสดงของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยมองได้ดีให้พี่น้องยองตืมมองได้บ่ดีพี่น้องแนะนำไปทางเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยครับแล้วก็วันนี้ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับคณะกรรมการนะฮะบ้านต้านเหลืองตำบลต้านเหลืองจัดงานลอยกระทงปีหน้า2567นะครับท่านนายกพร้อมคณะกรรมการได้มาว่าจ้างหมอลำใจเกินร้อยวันที่14พฤศจิกายน2567 พ้อกันอยู่บ้านต้านเหลืองเด้อพี่น้องเด้อใส่พี่น้องบ้านต้านเหลืองเข้ามาหลายบอ ครับปี67พ้อกันนะครับการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยได้รับการสนับสนุนจากเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิต100ครับ
สวัสดีครับ ขอเสียงคนมักกินM150แน่เด้อ
จับมือหน่อยจ้า